สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง Nava Family อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาย่างปลาซาบะนะครับ
ย่างปลาซาบะ เนี่ยครับวัดซาบะซาบะ
ใช่ครับ
โอเค
เรามีวัตถุดิบคือที่คีบกับปลาซาบะกับเตา
เราซึ่งเราก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ที่มีถ่านไฟ อันนี้เราใช้ถ่านที่ไร้ควัน
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็อัน
มีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเกลือ แล้วก็แปรงทาแล้วก็ถ้วย
ใช่ครับ
เราจะไว้ทาที่เนื้อปลามันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็น้ำมัน
ครับผมทีนี้เราจะทำที่2เมนู เราทำ2เมนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมนูแรกคือปลาย่าง
ปลาย่าง
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วกับปลาซาบะย่างเกลือ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกโอเค
เดี๋ยวเราก็คีบกันนะครับ
คีบกันไปเลยครับ
คีบยังไง
คีบไปคีบไปไปวางได้เลย โอเค โอเค
โอเค อันที่สอง
เดี๋ยวก่อนย่างทีละอัน
โอเค
ทีนี้เราก็ไป เอาซอส เดี๋ยวมาเปิดซอส
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวมาเปิดซอสนะครับซอสอยู่นี่
แป๊บนึงครับ
เราได้ซอสมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเราจะเอาไว้ทาที่ตัวปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้เราทำผิดหรือทำถูกวิธีแต่เราจะทำแบบนี้
<laughs>
ถูกไหมเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวก่อนรอให้ปลาได้ที่ก่อน ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยจับมาโชว์หน่อย ถือโชว์หน่อยมีอะไรบ้าง
มีซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเอาไว้ทาตัวปลา
ใช่ครับแล้วก็มีข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวเราค่อยไปเวฟเนาะเราจะไม่ได้เวฟ โอเคเรามานั่งดูปลากันต่อ ตื้อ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 ย่างไปเรื่อยครับ
ย่างไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวรอให้ปลา ได้ที่เดี๋ยวค่อย เอาซีอิ๊วทา โอเคเรามาเริ่มทาเลยครับ
ใช่ครับ เรา
ทาไปเลย
ก็จะทาเลยนะครับ
ทาไปเลยครับ หอมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอ้โหน่ากินมากเลย
ใช่
ทาให้ทั่วเลย
ทุกคนอยากกินไหมครับมาบ้านผมก็ได้นะ นี่หนูจะย่างให้กิน
<laughs> เดี๋ยวนาวาจะย่างให้กินใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ไปที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ เผื่อมี ถ้าไม่มี
แต่ปีนี้เราไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะมีโควิด
โควิด
เราก็เลยไปซื้อ
ปลาซาบะมาย่าง
ปลาซาบะมาย่างเองที่บ้านแล้วกัน
แล้วก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่น
โอเคพอแล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ก่อน เนี่ยรอนะครับรอให้มันสุก นะครับ จะมีแดดนิดนึง โอเคอ่ะพอก่อน ย่างไปเรื่อยๆย่างไฟอ่อนๆนะครับอย่าย่างไฟแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าย่างไฟแรงจะเป็นยังไง
ไม่เลยครับ
<laughs>
ไม่เลยก็อดกินเลยนะครับ
ครับผม ยังเหลืออีก3ชิ้นนะครับนี่ครับโอ้ยแมงวันมาจากไหน
ใช่ครับ แมงวันเยอะมาก
นี่ครับอีก3 ชิ้นเดี๋ยวเราจะย่างซีอิ๊ว2ชิ้นแล้วก็ย่างเกลือ2ชิ้นโอเค เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
หอมมากเลยครับ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยไม่หอมเลยครับ
<laughs> ต้องมาสัมผัสเองใช่ไหมครับหรือลองไปทำเองกินเองอยู่บ้าน
กินเองอยู่บ้านแต่ว่าต้องให้พ่อแม่ทำนะครับ
ครับผมปลาซาบะก็ซื้อ แช่แข็งทั่วไปนะครับ
ใช่ครับบอกขออนุญาตพ่อแม่ก่อนทำนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ตัว
<laughs>
เดี๋ยวมันจะทำให้ไฟกระเด็นใส่เรา แล้วก็จะเจ็บแสบ
แล้วเราก็มากลับด้านใช่ไหมทาอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็จะทานแล้วนะครับ
จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหอ่ะ ทาเลย
ทาเลย
โอ้ชุบ
โอ้
มันสีมันน่ากินอย่างนี้
โอ้
<laughs>
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า
ครับ
ปลาซาบะภาษาอีสานเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาก็เรียกซาบะแหละครับ
อ๋อเรียกว่าซาบะ
มาแล้วรอก่อน เอาวางไว้ก่อนแล้วไปเอาจานมาไป
โอเค ใส่ใจเล็กหน่อย
ไปเลยเดินไปหยิบจานมา
จานใหญ่ใช่ไหมครับ
จานที่มาใส่ปลานี่แหละครับ โอเค
ตอนนี้เราก็ได้จานมาแล้วนะครับ เนี่ย เราจะใส่ปลาสบะนะครับ เข้าไปในจานนี้
โอเค
เราจะคีบเลยนะครับ
สุกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค <laughs> จะได้กินไหมครับมานี่มา
คีบไม่ได้
ปลาคีบให้มา
หนูไม่เคยคีบมาก่อนเลย ขอบคุณครับป๊าป๊า
โอเคนี่ครับโอเคโหไหน
คนที่คีบให้ต้องขอบคุณครับ
ไหนขอดูหน่อย เป็นไงบ้าง
หอมครับ
ไป
สดชื่น เหมือนกับปลาญี่ปุ่นเลยนะครับ
โอเค
ขอทดสอบกัน
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อยมาก
อร่อยขนาดไหน
มากเลยครับ
โอเคอ่ะเราไปไว้กินกับข้าวเนาะเดี๋ยวเรามาย่างอันอื่นต่อ ไปวางไว้กัน ถึงก็ดูดนิ้วเลย เอาวางไว้โอเค
ถึงกับดูดนิ้วเลย
มาเรามาย่างชิ้นใหม่ต่อทีนี้เราก็จะมาย่างเป็น เกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามาย่างเกลือ เพราะเมื่อกี้เราย่างซีอิ๊วไปแล้วทีนี้เราจะมาย่างเกลือ โอเคไป ตืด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 
ย่างแล้วนะครับ
ตืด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  เดี๋ยวจะโรยเกลือก่อน
ใช่ครับขอโรยเกลือได้ไหม
ได้ครับ ถ้าโรยเยอะมันจะเค็มนะครับ
โอเคใช่แล้วครับ
เอามือจับ
เอามือจับ
จับปุ๊บ แล้วก็โรยอย่างนี้ โอ้โหดูท่าโรยเขาดิครับ <laughs> ไหนครับโรยเกลือไงครับ โอ้โหโรยอย่างนี้เลยครับ <laughs> โรยให้มันทั่วนะครับ โอ้โหท่าโรยเกลือเขาสุดยอดมากครับโอเคโอเค
ผมดูจากใน YouTube มาครับ ชาวฝรั่งคนหนึ่งเขาทำอย่างนั้นนะครับ
<laughs> โอเคโอเค
เป็นเชฟครับ
เนี่ย
เชฟประหลัดจะบอกเฮ้ย
เอ้ย <laughs> ล้างมือก่อน มาดูมานั่งดู เฝ้าปลาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ที่ค่อยพลิกนะ
ใช่ครับ
ถ้าโรยเกลือปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับมีเกลือปนๆอยู่ด้วยถ้าใส่เยอะมันก็จะเค็ม
ใช่ครับ
ต้องใส่ให้พอดีพอดีใช่ไหม ถ้าเค็มก็กินไม่ได้เลยนะครับนาวาก็อดกินเลยนะครับ <laughs>
ไม่มีวัน ไม่มีวันอดกิน
เออครับผม กินเยอะใช่ไหมครับถึงตัว อ้วนขนาดนี้
ไม่ใช่ครับ กินของหวานเยอะ
<laughs> กินของหวานเยอะเนื้อปลาแล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ต่อ
<laughs> ใส่โอ้โหดูท่าใส่เกลือครับสุดยอดเลย <laughs> ย่างปลาซาบะ โอ้โหท่าใส่เกลือเขาสุดยอดสุดยอดโอเค พอยังพอยัง
นิดนึงครับ
เอาอีกนิดนึงโอ้โหท่าใส่เกลือ นี่เหลือกินจริงๆเลยท่าใส่เกลือเขา อันนี้ก็ย่างก็เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว
ใช่ครับ
มันน่ากินแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เราก็จะใส่ซอสแล้วด้วย
โอเค ซอสเราไม่ใส่เพราะไอชิ้นที่แล้วเราใส่ซอสไปแล้วอันนี้เราย่างเกลืออย่างเดียว
นั่นแหละต้องหาอะไรกระทุ้ง
เดี๋ยวผมล้างมือ
เหล็ก
ล้างมือก่อน
กระทุ้งใดแล้วก็ กระทุ้งตัวไหนแล้วก็
โอเคเราลองมาชิมดูนะครับ
ใช่ครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ไม่ร้อนครับ
เป็นไงบ้างครับ
ยอดเยี่ยม
โอ้โหเยี่ยมไปเลยอร่อยสิ
ปลาญี่ปุ่นยังสู้ไม่ได้นะ
นะ
ใช่ครับ
ไหนทำหน้าอร่อยสุดดิ โอเค
มองตาเต็มๆ
นะครับ
อากงผมบอกว่า มองตาเต็ม
นะครับ รสชาติดี มันด้วย
อากงอันนี้เหมือนประจำอะไรอ่ะ
อร่อย
ตอนนี้เราก็มีน้ำแล้วครับเป็นวิตามินเลมอนนะครับ
โอเค เรามากินคู่กับปลาซาบะ
ซัมบะ
ย่างซีอิ๊วนะครับผม
ใช่ครับ
ข้าวไม่ต้องรอแล้วครับ
ใช่ครับ
<laughs> กินกันก่อนแล้วครับมาจน
ข้าว
ชีสโอ้โหถ้ากินกับ ตัวนี้มันจะเป็นยังไง รสชาติ
เลมอนครับ
ดีมากเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับรสชาติมะนาวด้วยครับ
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
สดชื่นโอเควิตามินซีนะครับ
ใช่ครับมีฝารหัสด้วย
อร่อย
อร่อย อร่อยครับ เพิ่มเติมน้ำครับ อร่อยมากครับ ตอนนี้อันนี้เราจะย่างเกลือนะครับ
โอ้โหดูสีครับดูสีสีสัน
ส่วน ใช่ครับ แล้วก็อันเนี้ยจะย่าง
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเหมือนเดิมครับ
ครับผมเหมือนเดิมอ่ะไปหยิบซีอิ๊วมา แล้วเราจะมาทานะครับโอ้โหไฟก็เยอะ ไฟก็ขึ้นมาแล้ว โอเค
เปิดไม่ได้ก็เปิด
โอเคเอามาย่างลูก มาทาเดี๋ยวนะครับเราจะทาก่อน โอเคอ่ะ
โอ้
โอ้ย ทาไป มันน่ากินมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทาให้ทั่วนะครับทาสัก2 รอบเนาะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ ทาอีกรอบนึง เดี๋ยวกลับด้านเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกรอบนึงเนาะ
ใช่ครับ
ย่างซีอิ๊วนะครับ โอเค ซีอิ๊วที่เราใช้ซีอิ๊วอะไร
ซีอิ๊ว
ของยี่ห้อนี้ครับ ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะครับ
ใช่ครับหรือว่าไอคอนสยาม
<laughs> นางย่างไปเรื่อยๆครับ
ฮูฮูฮู มันมีอะไรตกไปอะปะ
นี่น้ำมันมัน หยดลงถ่านก็จะเกิดควันขึ้นมา
เหรอ
น่ากินมากเลยนะครับวู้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 
โอ้โห
โอ้
โอ
น่ากิน้มากเลย โอเค
เสร็จแล้วครับปลาสบะเกลือครับ
สบายๆย่างเกลือนะขอดูหน้าตาหน่อย โอ้ย
ข้าวญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ข้าวญี่ปุ่นด้วยน่ากินมากเลยนะครับ โอเคอ่ะ ลองชิมเลยโอเคเอาช้อน โอ้โหน่ากินมากอ่ะ กินเลยกินเลย ตักกินได้เลย น้ำมันเยิ้มๆโอ้โห
3 2 1
ร้อนหรืออร่อย
อร่อย
<laughs> ตัก กินข้าวด้วย สุดยอดเลย วันนี้ เมนูอาหารเช้า
นี่นะครับ
ข้าวร้อนไหมข้าวร้อนไหมเป่าก่อน <laughs> ข้าวร้อนนะครับ
ข้าวร้อน
สวัสดีครับ ต้องเติมด้วยร้อนๆต้องเติมด้วยวิตามินซีทีนึงครับผม
ที่สวัสดีครับเขาคือเพื่อนของป๊าป๊าเองครับ
ครับ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยครับ
นี่ให้ดูนะครับดูนะ ดูครับมันเยิ้มมันหยดเยิ้มนะครับโอ้โห กรอบหนังกรอบใช่ไหม
นี่กระดูก
กระดูกก็เก็บออกมา
เก็บไว้ตรงนี้ หรือว่าเก็บไว้ตรงนี้
โอเค ไหนไปดูปลาดิ ดูปลาที่ย่าง
อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จเลย
ใช่ ใช่ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวค่อยทาอีกทีหนึ่ง
อันนี้เกลือใช่ไหม
อันนี้เราจะย่างเกลืออันนี้ย่างอีกชิ้นหนึ่ง
โอเค
ทาซีอิ๊ว โอเคไป โอเค กินต่อ ต่อ มันร้อนอยู่นะลูก
ตอนนี้เพื่อนๆน่ะ ให้ไปกินที่บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ขออนุญาตพ่อแม่นะครับให้เพื่อนๆได้กิน ได้
ลองทำดู
ใช่ครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย